โอเค โอเค จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กับผมครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Tom and Jerry cheese กันอีกแล้ว อย่าลืมกดติดตามผมด้วยล่ะ ตอนนี้ยอดวิวตกเลยเนี่ยไม่รู้ ตอนนี้ยอดวิวตกอะไรบ้างเลย ไม่รู้ว่าผมไม่เข้าใจอ่ะ อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับทุกคน ถ้าบอกอ่ะถือว่าดีมากเลยผมจะได้รู้ว่าทำไมยอดวิวถึงตก เรามาเล่นเป็นดูนักสืบกัน ดูนักสืบมันเป็นสายช่วยเพื่อน มันสามารถล่องหนได้ แล้วต่อวะล่องหนแล้วก็เป็นสายดันชีสด้วย skill ระเบิดควันถ้า up น่าจะถึงเลเวล2อะระเบิดควันอะมันจะสามารถแบบอันนั้นได้ มันจะทำให้ดันชีสเร็วขึ้นได้ โอเค เริ่มได้ โอ้ ได้เวลาเก็บ EXP เพิ่ม ถ้าเราเป็นดูหุ่นยนต์อะ ดูหุ่นยนต์ไอเวน ยิ่ง skill ในการจูไม่ค่อยมีอยู่ด้วย โอเคมันไปตามล่าคนอื่นแล้ว ใช่ไหมผมจะดูเหมือนจูเก่งจริงๆแล้ว ผมค่อนข้างจะจูกากเลยแหละจะลงดาทำไม เกมนี้หุ่นยนต์ดูสมจริงมากกันน้ำได้ด้วย ไม่รู้ว่าชีวิตจะกันน้ำได้เปล่าแต่น่าจะกันได้อยู่นะ ชีวิตจริงอะ
Cheese.
แต่ดูมันดูกระจอกมากเลยนะ ดูหุ่นยนต์นะหมายถึงดูหุ่นยนต์นะ โอเคคนส่วนมากมักจะอยู่ที่สูงเหมือนกับอานาคิน เกี่ยวอะไรกับอานาคินฟะกูไม่เข้าใจ ตอนนี้เราก็มาเก็บชีสก่อนซึ่งน้ำตัวนี้มันจะทำให้เราลื่นด้วย ส่วนทำให้เราลื่นได้อย่างกูไม่เข้าใจ ซึ่งอันดับแรกเราจะต้องมาเก็บชีสก่อน ไม่ใช่เก็บชีสคือแบบเก็บแบบที่ค่าแบบ กูให้มึงล้านหนึ่งอะเก็บให้เรียบแต่กูให้มึงพิเศษนะมึงต้องเงียบ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณผู้ชมแบบเก็บไปถึงแบบ เก็บของอะอย่าคิดแบบนั้น เจเจเธอแม้ว่าจะไม่ใช่บุ18ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเล่นบุ18อันนั้นให้ฟังแล้วกันคือ
A wedge of cheese has been pushed through.
หนอนกับ โดนัท แล้วโดนัทคือคุณ คิดมุกไม่ออก ปกติเราจะคิดมุกเรื่องพวกนั้นออกนะ
A wedge of
ไม่รู้ว่าสมองเราเป็นอย่างอะไรกูไม่เข้าใจ เฮ้ยแมวอย่ามาสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้ดีกว่าคือข่อยจุคิงเว้ย จุคิงอะรู้จักไหมแอบบัจุคิง มีรูปแมวอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นในร้านค้าอยู่แต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า โอเคอัพ skill ไปมั่วๆดูนะสืบคราวนี้แมวกะแฮะ ล่าหนูยังไม่ไปสักตัวหนึ่งเลย
A wedge of cheese has been
เดี๋ยวจะทดสอบให้คือ skill แรกคือ skill ล่องหน ใช่ล่องหนแล้ว คือล่องหนไปช่วยเพื่อนได้ คือเลเวลแรกมันจะแบบไม่สามารถล่องหนสิ่งของได้ เจ็บคอชิบหายเลยเนี่ย เราได้เวลาลงท่อเป็นสัตว์แล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนดูตัวดีสามารถอันนั้นได้อยู่ โอ้ในที่สุดก็มีคนได้รับบาดเจ็บ จะได้ล่องหนไปช่วย
A mouse has been rescued.
กระจอกจริงๆเนี่ยแมวเนี่ย เฮ้ย
A mouse has been tied to a rocket.
ลมอีกแล้ว โอ้อยู่อีกชั้นหนึ่งเปิดใช้ skill ไปแล้ว ถ้ามาเถอะใช้ skill ทันอยู่มั้ง
A mouse has been rescued.
แต่ขั้นแรกมันจะไม่ค่อยได้อะไรว่า
A mouse has been
อ้าว
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
ไม่เป็นไร จุแทน
A wedge of cheese has been pushed through.
ก่อนก็ได้ ฮึบระเบิดควัน ฮึบ แกสู้เราไม่ได้หรอกพอดีเราเป็นลูกศิษย์จาจี เราใช้ skill ยังไม่สำเร็จเลย พอในเราน้อยอ่ะ แล้วพอใช้ skill นี้แมวไม่เห็นด้วย เนี่ยมันเดินข้ามไปเลย มันมีเงา อยู่เหมือน เป็นเขาบอกว่าคนเซียนอ่ะเขาจะแก้ทางดูนะสุดด้วยการมองที่เงา มองเงาอ่ะ อันนี้ก็สูงโคตร เฮ้ยไอเวน อย่าสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้ดิ ฮะไอแมวโง่ มาสู้กับตูเนี่ยฮะ เนี่ย มองไม่เห็นเหรอฮะตาบอดหรือไง
You're pretty good.
ฮะ ฮะฮะมองไม่เห็นเหรอก็มันตาบอดจริงๆด้วยนะ คือระเบิดควันก็คือมันจะมองไม่เห็นหนู ฮะ แล้วจะเพื่อนช่วยฉันทุกอย่างก็จะเก็บเรียบง่ายๆว่ะกระโจกเย่ เป็นหนูอีกตัวหนึ่งดีกว่า หนูตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าหนูตัวนี้คือที่เราจะอันนั้นเล่นต่อไปมันจะเป็นหนูที่แบบ คือมันค่อนข้างจะดันชีข้างข้างช้าเลยแหละ ช้ามาก ช้าสุดๆนะ ประมาณระดับแค่2เองอะ ส่วน skill ของมันก็ตัวก็ยังไม่เข้าใจเลยตอนนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะ คือคนส่วนใหญ่บอกว่ามันค่อนข้างจะเก่งเลยอะเก่งมากๆเก่งมากๆซึ่งสำหรับผมคือผมอาจจะเล่นไม่ถนัดก็ได้ ช่างมันเถอะดูอ้าว จะมาดูที่กิจกรรมมึงข้อฆ่าตะกอนเลย หนูตัวนี้เนี่ยตัวไหนนะเนี่ย คือเราไม่ค่อยได้ถนัดเท่าไหร่มันจะมี skill เสกกระต่ายขึ้นมา แล้ว skill เนี่ยคือให้แค่3 วันให้เราเล่นอะ3 วัน <laughs> หนูตัวนี้มันให้เราแค่3 วันในการเล่นเอง แล้วก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่จริงๆมันก็เก่งแหละสำหรับคนที่ถนัด สำหรับเราที่ไม่ถนัดเหรอ กระโจก ส่วนสำหรับคนที่ถนัดคือเขาเก่งมากๆมันเหมือนแบบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยมันก็เหมือน อีแมวตัวหนึ่งอะที่สามารถแยกร่างได้ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วโอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อันนี้ให้หาอาหารนะยืนยันหล่อที่แล้วก็ถูกฟาดแทบตาย
The cat is on.
โอ้ EFP ถ่ายรูปแชะแชะแชะ เราทำตัวเหมือนเพื่อนหญิงจังวะที่แบบจะต้องถ่ายรูปก่อนกินอาหาร อ๋อ เฮ้ยเมียมาอยู่ชั้นวันมันคิดว่ามันเป็นพวกคนชั้นสูงแล้วหรอ แมวมันกินเค้กไปแล้วอะลงท่อไม่ได้เหรอ หนูยนนี่ไม่สามารถเป็นสัตว์ได้ใช่ไหม แล้วดูจากสภาพมีแต่คนที่ แบบฝรั่งเท่านั้นอันนี้ก็คนเกาหลีหรือคนจีนนี่แหละ ถ้าเป็นคนจีนเขาทำไมเขาไม่เล่นที่เซิร์ฟจีนอ่ะ ทำไมเขาถึงมาเล่นที่เซิร์ฟเอเชียแบบเพื่ออะไร เพื่ออะไร
Grab the cheese.
โอเค อัพไปสอง skill เลย เล่นไม่เป็น โดยเฉพาะอัน skill การ์ดอันนี้ยังเล่นไม่เป็น skill การ์ดอันนี้คือการ์ดสีเหลืองๆเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้แมวแบบเมาและดูด เมาและดม อ้าว
Retreat!
คือกระต่ายมันสามารถแบบ คือผมยังเล่นไม่เป็นอยู่ก็ได้
Been pushed through.
อัพกระต่ายไปเพราะเป็น skill ที่แบบ สีมันได้ด้วยกระต่ายอะ โอเคไอ้กระต่ายตามมา อ่ะไอเวน นี่แน่ คือไม่เข้าใจในการเล่นสักเท่าไหร่ ไอ้กระต่ายเวียนไปดานชีสไอเวียนตูกลายเป็นสี เลยช่างมันเถอะ โอ้ยกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวช่วยดันถือว่าตัวนี้จะดันชีสโคตรช้าเลยแหละ
A mouse has been caught. A mouse has been tied.
เฮ้ยกระต่ายไปช่วยเพื่อน
A mouse.
ฉันเข้าใจว่าแล้วว่านายทำเต็มที่ แล้วถึงแม้นายจะโง่มาก็ตาม
A wedge of cheese.
เราไปดานเซเตอร์เลย แล้วเดี๋ยวก็จะให้ใช้แรงงานทาสนายให้ไปช่วยเพื่อน แล้วช่วยตูด้วยเอเวน
A wedge of cheese has been
สีน้ำเงิน อือปลาใส่แอะ เฮ้ยไอ้กระต่ายเวนหายไปด้วย สงสัยใช้แรงงานทาสมันเป็นหนักเกินไปซะหน่อย
A mouse.
มันก็เลยแบบไม่อยากรับใช้ตูพอตูไล่ฆ่าแล้วกลายเป็นพวกกระจอก หรือแบบกลัวแบบ คือสงสัยเราให้เงินเดือนน้อยไปเหมือน
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่ฉีดตัวเดียวว่าเป็นญาติของเจอรี่หรือเปล่า
Cheese has been pushed.
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน มาช่วยตัวหน่อย เฮ้ยอากาต่ายเวทตูขอจ้างมึงอีกค่ะในราคา1 บาท แล้วเขาน่าจะบอกว่าไม่คุ้มเลยไอเวทกูเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ไปให้หมาจับโยน
Mouse has been caught.
เออทำอะไรเนี่ย โอเค เฮ้ยไอเวทไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนไงไอเวท
A mouse has been rescued.
เออช่วยเพื่อน เออไปคว้างของใส่แมว
Tied to a rocket. A mouse has been rescued.
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปคว้างของไปช่วยเพื่อน กดรัวๆแล้วตอนนี้กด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 แล้วก็กดกดกดไปช่วยเพื่อนกดช่วยเพื่อน
Been rescued.
ฮึบ ปาอัดหน้าใส่กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เออโยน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 ก่อนที่ตูก็ตาย ไม่
Retreat!
แอะตูตาย
Crack in the wall.
เพื่อนในทั้งทำเต็มที่ เพื่อไม่ให้การเสียสละของเรานั้นมันไร้ค่าไร้ค่าไม่งั้นเราจะทำไปเพื่ออะไร เพื่ออะไร เออดูคนต่อเฮ้ยตัวจะดูอีกคนนึง ไม่ใช่ดูแค่บะหานี่คนเดียว เฮ้ย เหมือนคนดูนะสุดจะไปพังกำแพงนะ แต่เราแบบ อันนั้นอะอยากเสือเออ แต่ว่าไปเสือไม่ได้อะเย้การเสียสละของเราไม่เสียเปล่า เย่เรามาเล่นดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่า อะไรนะ ครับนี้ไม่รู้ว่าดูจำนวนมากเกินไป นี่ดูออกจากฟาร์มมากเกินไปงั้นเหรอ โอเคดีได้เล่นกับคนเกิดด้วย เพื่อจะได้เราจะได้ดูหล่อเท่ขึ้นมา เออเล่นเป็นตัวดีเลยเลยเพื่อแบบหลอกคนโง่ๆอย่างพวกมัน โอ้ดูโจฉลาดดูโจฉลาดเอาไว้เล่นเป็นหนูรอบหน้าแล้วกัน ตัวนี้ทำลายกำแพงได้ อิงองซาชิเดโซดาดิ โอเคได้เวลาเล่นเป็นแล้ว ท็อปซี่มันแบบเรารับจัดลายมา คือมันจะต้องมีทุกคนอยู่แล้ว ถึงแม้มันจะเป็นแบบที่แบบโคตรเก่งเป็นเบต้าในสมัยก่อน ตอนนี้ไม่แล้ว ก็แสดงความเสียใจให้กับคุณท็อปซี่ด้วย มันแปลกๆนะชื่อตูด้วย ช่างมันเถอะ แม้แต่คนในทีมงานพี่บี้ยังชื่อท็อปเลย แล้วทำไมต้องมีชื่อเหมือนตูหลายคนด้วยฟ้าเนี่ย
Tom and Jerry Chase.
ชื่อตูเป็นที่นิยมขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยน่าจะเป็นชื่อที่หล่อ ที่สุดเหมือน
Mouse is on site.
แบบคนก็เลยเอามาก๊อปกัน หรือว่าตูก๊อปคนอื่นมาชื่อนี้ เขาอายุเยอะกว่าเราด้วย ไม่สิเราอายุเป็นล้านปีล้อเล่นล้อเล่น เอาว่าไอ้พีพีโง่ โอเค ถ้าหนูหลุดออกมาจากตรงนี้เราจะกระทืบสะสมใจ โดนกระทืบสะสมใจ โอเค สวัสดีแหกปากไม่ได้กลางคืนอยู่แต่จะพยายามแหกปากให้มากที่สุด เหมือนกับตัวแมวตัวนี้มันก็แหกปากได้ อื้อตีเลือด อื้อ ทำเสียงเหมือนปวดขี้
A mouse is on site.
เมื่อกี้เราวางกระดาษสารส้มใจไว้ที่ไหน กรีดเย้ น่ารำคาญเกินไปว่าล่ะพลังแห่งความน่ารักของความน่ารำคาญ บทบาทอะไรแห่งคนตู้เดีย โอเคช่างมันเถอะเอาไว้ว่ามันคือพลังแห่งจี้สัตว์สึกไข่ ถ้าอยากช่วยเพื่อนแกจะต้องแลกด้วยชีวิตของแก skill นี้ดีนะ
The mice have picked up some cheese.
แกช่วยเพื่อนของแกไม่ได้หรอก เขาเพื่อนของแก มันเป็นพรหมลิขิตของฉันแล้ว มันแปลกๆนะ ช่างมันเถอะ ตัวนี้เหมาะกับสายเฝ้าอยู่พอสมควรโดยเฉพาะ skill นี้ ตีไป ตีไปเหมือนกัน
A mouse has been rescued.
ได้ตัวตายตัวแทนเราเพื่อนขอแสดงความยินดีให้กับเพื่อนด้วย ได้ตัวตายตัวแทนใหม่แล้ว เห็นไหมตัวตายตัวแทนอ่ะมันกำลังยิ้มอย่างมีความสุขอยู่เลยฮ่า <coughs> เนี่ยนะหัวเราะชั่วร้าย เลย อย่าพยายาม ฝืนทนต่อไป
The mice have picked up some cheese.
เย้ๆต่อให้ได้ออกมาได้ยังไงนายก็โดนกระทืบชาชอบใจอยู่ดี มันใช่เหรอ
They've pushed. A mouse has been rescued.
นายอย่าลืมนะว่านายจะโดนกระทืบสะสมใจ ทุกครั้งแล้วนายก็จะเป็นตัวทายตัวทายของเขาด้วย แล้วก็จะโดนกระทืบสะสมใจ โดนกระทืบสะสมใจ
A mouse has been eliminated.
เฮ้ยอยากโดนซ้อนแกงหรือว่าเพื่อนซ้อนแกงอยากกินซ้อนแกง ถ้าหนูที่เล่นกับเราได้ยินเสียงดาวมันคงน่าจะบอกว่าพูดเหี้ยหรือฟุตไอ้ชี้ถ้ามันรู้สะยูทูบเราอะแบบอาจจะแบบดังก็ได้ แต่เรายังไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อเลยนะเออจริงว่ะ เฮ้ยไอ้พวกหนูที่อยากโดนช้อนเกงอยากโดนกระทืบสะสมใจ ตีเวิร์ดตีเวิร์ด
Pushed through two
เดี๋ยวหนูตัวนี้ ไม่ดีไม่ตัวนี้ ตีค่อนข้างเร็วเลยนะ แต่ก็ยังช้าเกินไปอยู่ แล้วเราแบบตีแบบ 0.2 วิครั้งหนึ่ง ออกไปโดนกระทืบสะสมใจ นายเคยบอกว่าอยากโดนกระทืบไหม อือโดนกระทืบสะสมใจ อึ๊บ
The mice have picked up some cheese.
คิดมั่วๆเพื่อโดน สะสมใจ ใช่ปะ โดนกระทืบสะสมใจไปซะ โดนกระทืบสะสมใจ ฮ่าฮ่าฮ่าได้เวลาโดนกระทืบสะสม วันนี้รอพี่อะไรดี เออไม่ดีกว่าเดี๋ยวติดคุก ละถึงคือ
A mouse has been
เออโดนกระทืบสะสมใจไปซะ
A mouse has been eliminated.
ฉลามนั้นชอบยับคุณ แต่ผมดันชอบคุณ แต่ผมดันชอบกระทืบคุณครับ ไอเวน คือ ตีวุดด้วย ตีวุดยันเหรอ ใครบอกว่าฉันเคยตีวุดล่ะ ก็มึงไง ใช่ฉันพูดว่าวุดแต่ไม่ได้บอกว่าตีวุด ตอนนี้ใหญ่ เออจริง ตอนนี้ถ้าจากการคำนวณมันสามารถมองได้สองทิศทาง ซึ่งการคำนวณในครั้งนี้มันก็สปิปสปีดสปับสปุบสปบสเปดสปาบอะซึ่งจะต้องใช้หลักการคำนวณทางไสยศาสตร์ จากการโดนกระทืบสะสมใจ ยินดีด้วยได้ตัวแทนแทนนายแล้ว ซึ่งนายก็คงน่าจะเสียสละอยากเสียสละเพื่อเพื่อนสินะ
Use your
เดี๋ยวฉันจะให้นายรอดไปก็ได้นะ ถ้านายอยากเสียสละเพื่อเพื่อนขนาดนั้นเนี่ยฉันดีใจในความซาบซึ้งขนาดมากโอเคในเวลาจับถูกมันเก้าอี้แล้วมันใช่ว่ะ โอ้นายจะหนีไปยังเหรอ bye bye นะ ฉันจะให้นายหนีไปเลย หนีไปแบบรับเสียเพลงของฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงจากลานายว่าแหบยินดีด้วยยินดีด้วยคุณตายแล้วสิวายวายวายสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมวาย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 กะเจาะกะกะเจาะกะกะเจาะกะเจาะโอ้ย
Has been eliminated.
เย่เอาเป็นว่าจะต้องคงเกินจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ตอนแรกกะรู้ว่ามันจะอันนั้นซะอีก แต่ว่าเจอหนูแบบเก่งแบบเก่งมากเลย โอ้ถูกใจตัวเราใช่ไหมเนี่ย เราได้ร้องเพลงเก่งจริงๆเลยเนี่ยแม้แต่ยังมีคนถูกใจในตัวเราเลย ว่าเรานั้นร้องเพลงเก่งอ่ะร้องเพลงเก่งแบบเพลงแบบแม่มาอะไรดังมีแต่เฮียเลยเหมือนว่าร้องเพลงหายเลยก่อนเราเนี่ยมันฟังออกได้ไงฟ้าเราใช้ก่อน จับจิ โอ้ก็แค่3 วันเองเหรอเก็บไว้ใช้ทีหลังดีกว่า โอเคบ๊ายบาย